วันนี้ลุงจะมาหาร้านอาหารจีนในตำนาน เป็นอาหารจีนฮากกาที่เปิดมากว่า100 ปีครับ มันเป็นเหมือนร้านที่เหมือนกับแบบว่าองค์กรลับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลย อันนี้คือเป็นหัวใจของอาหารแคะเลยเมื่อแทบทุกเมนูจะใส่ลงไปในอาหารเหมือนกับเราใส่กะปิอะไรประมาณอย่างนั้น
วัฒนธรรมของคนแคะเขาทำอาหารกินกันเองที่บ้าน
กรุงเทพมีไม่เกิน5 ล้าน ไปเข้าไปหาความโบราณของอาหารจีนฮากกากินกันครับ สวัสดีครับลุงอยู่กลางเยาวราชอีกแล้ววันนี้ลุงจะมาหาร้านอาหารจีนในตำนาน ซึ่งเรียกเป็นร้านอาหารจีนที่หากินยากในเมืองไทย อยู่กลางไชน่าทาวน์เลย ตรงที่ลุงยืนอยู่ตรงนี้คือครับถนนเจริญกรุงซอย 12 หรือเรียกว่าสมัยก่อนเนี่ยยุค 2499 เขาเรียกว่าศาลเจ้าอามาเก่งเคยได้ยินกันไหมซึ่งร้านเนี่ยเขาจะอยู่ใต้ศาลเจ้าอามาเก่งเลยฮะแล้วก็เป็นร้านฮากกาที่เปิดมากว่า100 ปีชื่อร้านของเขาคือแหลมทองโภชนาครับงั้นเดี๋ยวตามลุงเข้ามาเลย จากนี้เข้าไป 30 เมตรถึงร้านแล้ว ก่อนเข้าไปลุยช่วยลุงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามลุงแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปเข้าไปหาความโบราณของอาหารจีนฮากกากินกันครับไป อยากจะบอกว่าอาหารจีนฮากกาเนี่ยเป็นร้านอาหารจีนที่ว่าหากินยากบ้านเราเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นอาหารจีนแต้จิ๋วเป็นอาหารจีนกวางตุ้งอาหารจีนเสฉวนต่างๆนานาอย่างนี้แต่ฮากกานี่มีไม่กี่ร้านในบ้านเราครับพอเดินเข้ามาจากปากซอย 12นี่จะเจอร้านเลยฮะและนี่เลยครับเดินจากปากซอยไม่ถึง100 เมตรอยู่ขวามือครับแหลมทองโภชนาพอมาเห็นป้ายอย่างนี้ร้านเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะแต่ร้านเขาอยู่ชั้น 3ของดีของเด็ดไม่เป็นไรชั้น3ก็แค่นี้เราจะเข้าในห้องตรงนี้เลยก็ได้หรือจะเข้าทางที่เดียวกับทางศาลเจ้านี่ได้เลยนี่ไงศาลเจ้ามาเก่งไป พอเข้ามานี่เลยครับเป็นร้านเหมือนร้านประตูลับแต่เข้ามานี่โออาเลยนะฮะมันเป็นเหมือนร้านที่เหมือนกับแบบว่าองค์กรลับของจะเปรียบเทียบยังไงข้างล่างนี่ดูทรุดโทรมเก่าๆแต่ดูเข้าไปในร้านดิครับเหมือนเข้าไปอยู่ในดงของพวกเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลยแล้วมาดูวิวเยาวราชจากด้านล่างเลยครับฝั่งขวาลุงคือถนนเยาวราชฝั่งซ้ายลุงที่ตะกี้ที่ลุงเดินเข้ามาคือถนนเจริญกรุงครับตอนหลังเนี่ยย่านเนี้ยมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นย่านเหมือนกับขายอุปกรณ์การตัดผมพวกกรรไกรแบตเตอรี่โต๊ะอะไรพวกนี้จะอยู่ในถนนเส้นนี้ทั้งหมดครับโอเคก็ยืนดูเนี่ยตากลมกันชิวๆเลยแต่ลุงนัดเจ้าของร้านเข้าไว้แล้วครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูว่าเป็นยังไงกันงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูไป โอเคหวัดดีครับหวัดดีโอ้โหเข้ามานะมันเป็นเหมือนกับสมาคมลับอะไรยังไงก็ไม่รู้สิ
ค่ะ สวัสดีค่ะลุง ดั้งเดิมก็จะอยู่บนชั้น3
โอ้ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ
ค่ะชื่อเก๋ค่ะเป็น
คุณเก๋
ก็รับสืบทอดมาจากแม่ค่ะรุ่น3 ตั้งแต่สมัยอากุงปู่
รุ่นสาม อย่างรุ่นสามนี่มันเป็น100 ปีไหม
ถึงก่อนหน้านี้สมัยปู่ก็จะทำธุรกิจมาก่อนคือ
เดิมทีเดียวใช้ชื่ออะไรปัน
สมัยรุ่นปู่จะเป็นปันโตพอมารุ่นอโพเราจะเปลี่ยนเป็นไทยสำเนียงใช้ชื่อไทยว่าแหลมทองโภชนา
อ๋องั้นคำว่าแหลมทองโภชนาเนี่ยชื่อได้ใช้มาประมาณ
ก็80
80 กว่าปีแหลมทองโภชนาเป็นอาหารจีนฮักกะที่เปิดมากว่า100 ปีครับ
ดั้งเดิม
ซึ่งหลายคนไม่ทราบว่าจีนฮักกะคืออะไรก็เป็นจีนแคะ
ก็เป็นจีนแคะคนแต้จิ๋วจะเรียกแคะนังสมัยนี้สากลคำว่าแคะจะไม่รู้จักเราต้องเรียกคำว่าฮักกา
ไม่รู้จัก ฮักกะแล้วแคะเนี่ยนะอธิบายหน่อยได้ไหมแคะลึกกับแคะตื้นมันแตกต่างกันยังไง
ภาษาพูดแล้วก็วัฒนธรรมการกินอาหารไม่เหมือนกันแคะลึกก็คืออยู่บนเขาแคะตื้นเขาก็คืออยู่ที่ราบ
ภาษาพูด แคะตื้น อยู่ที่ราบ
ใกล้แต้จิ๋ว
เพราะฉะนั้นอาหาร
ก็จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแตกต่างกันไป
แตกต่างกัน
ซึ่งสรุปก็คืออย่างที่บอกนะแคะลึกอยู่บนภูเขาก็จะกินพวกหมูพวกเนื้อสัตว์อะไรอย่างพอมาแค่ตื้นมันก็เหมือนอยู่พื้นอยู่ติดบ่อมีน้ำมันก็มีส่วนผสมกับเบาบางลง
ไก่ ใช่ อาหารก็จะ ใกล้เคียงกับแต้จิ๋ว
ได้เตี๋ยวออกมาก็ประมาณแบบนี้ส่วนอาหารหน้าตาเขาเป็นยังไงเดี๋ยวดูรูปภาพไปก่อน
อาหารที่แนะนำหมวยเชยยุกก็คือผักดำ
ปากดำเป็นแต้จิ๋วหรือกวางตุ้งก็จะเรียกข้าวหยกแล้วอันเนี้ยคุณหน้าคุณตาอันนี้ก็คือหมักเหล้าแดงก็อันนี้เป็นเหมือนเป็นส่วนผสมของอาหารจีนฮักก้าเลยเหมือนกับแต้จิ๋วกวางตุ้งใส่น้ำมันหอยแต่อันนี้จะใส่ตัวนี้
ตากแห้ง ใช่ค่ะ ตัวอย่างไหหลำก็เป็นกะปิ
เป็นกะปิไหหลำแล้วนี่ก็เป็นฟองเต้าหู้ทอดไส้หมูเป็นเหมือนเกี๊ยวฮักกาจีนในบ้านเราเนี่ยไปตรงไหนก็เจอกวางตุ้งเจอแต้จิ๋วเจอเสฉวนเจออะไรพวกนี้แทะไม่เคยเจอเพราะอะไรเรียกว่านับร้านได้เลย
ทอด วัฒนธรรมของคนแคะเขาทำอาหารกินกันเองที่บ้านการที่มาเปิดร้านเนี่ยมันจะมีน้อยมากแล้วก็รุ่นเก่าเนี่ยล้มหายตายจากกันไปแล้วก็รุ่นใหม่ก็ทานกันไม่เป็น
กรุงเทพมีไม่เกิน5 ร้านแล้วลุงก็รีวิวมาทุกร้านกินมาทุกร้านแต่ร้านเนี้ยยังไม่เคยรีวิวอยู่ร้านเดียวและก๋วยเตี๋ยวแคะมันต่างกันยังไง
ค่ะ ของที่ร้านเนี่ยเราจะใส่ข้าวหมากไข่ดาวด้วยทั่วไปอ่ะก็คือแค่มีเต้าหู้ยัดไส้หมูก็เรียกเป็นก๋วยเตี๋ยวแคะดั้งเดิมของเราก็คือก็ต้องมีลูกชิ้นปลากายลูกชิ้นหมูปลาหมึกแห้งเต้าหู้ยัดไส้ไข่ดาวแล้วก็ใส่ข้าวหมาก
อ๋อ งั้นเราได้ดูวิธีทำไหม
ได้อยากดูอะไรเข้าไปถ่ายแล้วทั้งในยังเป็นเตาถ่านอยู่
เตาถ่านชั้น3ด้วย
ไปที่ครัวเลยค่ะ
โอ้โหความคลาสสิกของเขาเนี่ยเราบอกตรงๆเลยมองเข้ามาเนี่ยมันเป็นบรรยากาศเหมือนเก่าๆเหมือนตอนเด็กๆเนี่ยลุงเคยมาหาญาติแถวแคปิตอลแล้วไม้เป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีเสียงวิทยุตามสายกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหมือนกันเลยแล้วเจ๊ทำคนเดียวเลยเหรอ
ทำคนเดียวอะ
เป็นเตาถ่านฮะไม่ใช่เตาแก๊สเลยพลังเทอร์โบนะฮะเป็นลมเทอร์โบอัดพัดลมเข้าไป
แล้วก็อันนี้ที่เมื่อกี้เราคุยกัน
อันนี้ก็คือเป็นผักแห้งข้าวหยกอย่างเงี้ย
ห่ำช่วยกลหมอยช่วยหยก
อย่างที่เราไปกินข้าวหยกหลายชาติเนี่ยต้นกำเนิดของเขาคือเป็นของฮักกา
ผักที่ร้านเนี่ยเราจะดองแล้วก็ตากแห้งแล้วก็เอามาทำอาหารมันเป็นการถนอมอาหาร
อันนี้เรานึ่งหมักอยู่ในนี้เลย
ใช่ก็จะนึ่งไปเรื่อย
แล้วนี่ตั้งน้ำมันไว้ทำอะไรเนี่ย
ๆเราจะทอดฟองเต้าหู้ก่อน
อันนี้เป็นเต้าหู้ไส้หมู อย่างคนโบราณเนี่ยนะเขาใช้เตาถ่านก็จริงแต่ความร้อนอ่ะบอกเลยไม่แพ้แก๊ส KGB เลยนะอยากแรงก็เปิดพัดลมอยากค่อยก็ปิดพัดลมแค่นั้นเองการทำอาหารถามนิดถึงเราเป็นจากอะไรจาก
นี่มัน ค่ะ อ๋อเราก็อยู่กับแม่เป็นลูกมือแล้วก็ทอยทำ
อยู่กับแม่ อ๋ออยู่กับแม่เป็นลูกมือ
ฮัลโหลดีค่ะ
คนเดียวรับสายรับแขกเสิร์ฟน้ำรับออเดอร์คนเดียว
12 ที่ วันไหนคะ เดี๋ยว
เจ๊ครับทำงานอยู่เดี๋ยวลุงมาทำแทนข้าวครัวล่าสุดนะเมื่อวานนี่เองหมูกระทะ เห็นไหมมาแล้วมาจองทีต้องล่วงหน้า12คนแล้วเรื่องสูตรเนี่ยยังไง
12 คน อ๋อค่ะเราก็ช่วยแม่ทำมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะคอยเป็นลูกมือเขาอยู่ในครัวอยู่แล้วค่ะ
นะฮะอันนี้ก็คือเป็นเหล้าแดงเนาะ
เป็นข้าวหมาก
ข้าวหมากเหล้าแดงเนี่ยโอ้โหนะครับคือเหล้าที่เราหมักเอง
แดง เหล้าที่เราหมักเองเหล้าแดง
แล้วมันทำไมลงตะกอนอย่างเงี้ย
ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นเนื้อข้าวจะเป็นเหล้า
แล้วเราใช้ต้องเขย่าไหม
แล้วแต่ว่าปกติเนี่ยเราทำไก่เหล้าเราก็จะต้องใช้เยอะอยู่แล้ว
แล้ว อ๋อใช้เหล้าเยอะอยู่
ไก่เหล้าแดง
อันนี้ก็คือเป็นเหล้าแดง
ค่ะเป็นข้าวหมาก
ข้าวหมากเหล้าแดงแล้วดูเมนูนี้เดี๋ยวความน่ากินของเมนูนี้นี่ครับอันนี้เขาเรียกอะไรจริงนะ
ผัดเต้าหู้ข้าวหมาก
ผัดเต้าหู้ข้าวหมากอันนี้ต้องกินร้อนๆเลย
ค่ะ
อันนี้คือเป็นหัวใจของอาหารแคะเลยเขาจะหมักด้วยข้าวแดงหรือเป็นข้าวหมากสีแดงเนี่ยเมื่อแทบทุกเมนูจะใส่ลงไปในอาหารเหมือนกับเราใส่กะปิอะไรประมาณอย่างนั้นในอาหารไทยอย่างนี้เลยครับ แล้วอันนี้อะไรต่อเนี่ยอันนี้
ค่ะอันนี้ลูกชิ้นใช้เท้านึ่ง
โอ้ย ลูกชิ้นใช้เท้านึ่งสไตล์ฮักกาแล้วอย่างวัตถุดิบพวกนี้เราทำเองหมดไหม
ทุกอย่างทำเองหมด
ทุกอย่างทำเองหมด
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาลูกเราต้องทำ
เดี๋ยวต้องดูคนเดียวด้วย มาใจเย็นๆโทรล่วงหน้าบอกเขาอย่างเงี้ยมา12คนบอกล่วงหน้า3วัน5วันน้อยรับรองเจ็ดนะเอาอันนี้ทำอะไรแจ้
ผัดเส้นหมี่ข้าวหมาก
แล้วอย่างข้าวหมากเนี่ยมันต้องมีระยะเวลาในการหมักไหม
ค่ะ 2-3 วันเราก็สามารถเอามาทำอาหารได้แล้วค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเกินอย่างนั้นก็เอาไว้เมาเลยเป็นเหล้า
มันจะเป็นเหล้าไป
อ๋อถ้าเกินไปนั้นจะเป็นเหล้าไปเลย
ค่ะมันจะไม่หวาน
อันนี้ทำอะไรใส่
ปลาหมึก
เนี่ยพอกลิ่นของเตาถ่านมันมีความหอมกระทะมากกว่าใช้เตาแก๊สจริงๆเลยนะฮะเสร็จแล้วเส้นเมผัดข้าวหมากแดงนี่เลยครับกลิ่นหอมออกสีแดงๆอันนี้ก็คือเป็นได้เลยพอดีข้าวหยกนี่นะครับสวยสีสันเรียกว่าผักนี่พอจะได้กินไม่ได้ว่าได้จะต้องหมักใช้เวลา
หมักตากแห้ง
มาต้องเป็นการวิธีตากแห้งอะไรต่างๆนานาอยู่ตรงนี้
เวลาทำก็ต้องตุ๋นให้นิ่ม
โอเค ก็ได้กับข้าวครบกันแล้วงั้นเจ๊ขอบคุณมากผมขึ้นไปรอกินข้างบนดีกว่าไปเลยครับไป
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
มาตอนนี้ได้แล้วอาหารจีนฮากกาเป็นอาหารจีนแบบบ้านๆเหมือนอาม่าทำโดยประมาณซึ่งเมนูเด็ดของเขาที่ลุงชอบอยู่อย่างนึงคือตัวนี้ครับเต้าหู้อบข้าวแดงมันเป็นลักษณะน้ำแดงตอนเดือดมาปุดๆอร่อยมากแล้วก็หอมแบบนี้เลยครับ มันกลิ่นอายของความเป็นเต้าหู้หมูสับซึ่งเหมือนกับตอนที่เราไปก๋วยเตี๋ยวแคะประมาณแบบนั้นน้ำข้าวหมักเนี่ยจะออกหอมหวานคล้ายๆข้าวต้มที่ว่าต้มสุกแล้วแล้วก็กลิ่นหอมลุงพูดหอมหลายครั้งแล้วกันเพราะมันเป็นกลิ่นอย่างนั้นจริงๆคือกลิ่นหอมแบบหวานหอมนะซึ่งเมนูนี้นะฮะบอกเลยเป็นเมนูที่หากินยากร้านจีนทั่วไปไม่มีนอกจากร้านฮากกาเท่านั้นถึงมีเมนูตัวนี้นะฮะหม้อเนี้ยก็อยู่ที่160ถ้าหม้อใหญ่ก็คือ300แล้วก็เอาข้าวหมากเนี่ยเอามาผัดเส้นหมี่บางร้านก็จะแดงกว่านี้อีกอันนี้ยังใส่เคลือบออกมามันสีขาวๆแต่บางร้านจะแดงกว่านี้เลยนะฮะ เอามาเป็นเมนูผักที่ชัดเจนมากเลยหอมเฉพาะตัวเลยแล้วก็มีกลิ่นหวานขึ้นมาจากตัวข้าวมีหมูมีไก่มีปลาหมึกมีถั่วเมนูดีครับดีอร่อยอันนี้ก็เหมือนเดิม160ถึง300แล้วอันนี้เป็น signature ทุกคนต้องสั่งฟองเต้าหู้ไส้หมูทอด ฟองเต้าหู้กรอบไส้ก็เป็นไส้หมูสับที่ปรุงรสไม่เค็มไม่หวานกลมกล่อมกำลังดีกับซอสเต้าหู้แบบกรอบๆมาจิ้มกับบ๊วยเจีย ถ้าไปร้านอาหารจีนจะเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ริมถนนอลังการร้านสวยแต่นี่ลุงรีวิวมา 6-7 ร้านเนี่ยแต่ร้านฮักกาเนี่ยเป็นเหมือนร้านลึกลับทั้งนั้นเลยเข้าไปต่อเข้าไปซอกคอยมีคนเจ้าของร้านทำคนเดียวแต่ร้านเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเป็นอาหารที่กินเหมือนอยู่ในชนบทของคนจีนที่เขาไม่ออกมาเปิดที่เพราะอะไรเพราะส่วนมากเนี่ยวิถีชีวิตของคนฮักกาเนี่ยเขาจะทำอาหารทานเองกันที่บ้านเพราะฉะนั้นตามร้านค้าร้านรวงอะไรในเมืองเขาก็แทบไม่มีก็เลยต้องมาเป็นอาหารที่อยู่ในบ้านเป็นมาม่า kitchen home kitchen ไปโดยประมาณแบบนั้นครับอันนี้เป็นไชเท้านึ่งก้อนไชเท้าที่เขาใช้ปั้นเป็นกลมๆแล้วไปนึ่ง อันนี้หอมหวานแล้วก็อร่อย texture มันจะเป็นไข่เทามีกุ้งแห้งมีถั่วมีหมูอยู่ในเนี่ยแล้วมันจิ้มกับซีอิ๊วหวานก็ได้ประมาณแบบเนี้ย ลูกชิ้นไชเท้าเขาทำเองกับมือจานนี้160ถึง250ครับอันนี้เขาบอกเป็นบะหมี่หวานนะอันนี้ลุงไม่เคยกิน ชื่อเขาบะหมี่หวานแต่ไม่หวานนะเหมือนกับบะหมี่ฮ่องกงเหนียวเหนียวนุ่มนุ่มหอมหอมเนื้อผัดกับเส้นหน่อไม้ผัดไก่ผัดใบกุ้ยช่ายแปลกดีอร่อยดีครับมีถั่วงอกด้วยบอกหวานตรงไหนไม่มีกลิ่นหวานเลยเมื่อมาถึงนี่เป็น signature ของอาหารจีนแคะเขาเลยเรียกข้าวหยกซึ่งเขาใช้ผักนะฮะผักดองแห้งของเขาเนี่ยไปทำกรรมวิธีเรียกว่าใช้เวลาหลายวันเลยกว่าจะได้ออกมาเป็นอย่างนี้แล้วก็ปรุงรสอยู่แล้วไปหมักอบไว้ตลอดเวลา จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวเขาคือจะออกเค็มๆหอมๆแล้วเขาก็ใส่กับพวกหมูสามชั้นอันนี้เขาเลยเรียกกันว่าเป็นข้าวหยกครับนี่เมนูสุดท้ายอันนี้ก็คือเป็นเส้นหมี่น้ำมีไข่ดาวด้วยนะแล้วก็มีลูกชิ้นครบทุกลูกชิ้นเลยจะอยู่ในนี้เขาเรียกว่าเส้นหมี่แคะแบบโบราณรวมทุกลูกชิ้นอยู่ตรงนี้เลย น้ำเขาเค็มๆกลิ่นออกมาชัดเจนเลยคือใส่เหล้าด้วยแล้วก็มีเป็นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเต้าหู้นี่ก็เป็นลูกชิ้นหมูเขาก็ปั้นเองนะหอมอร่อยครับเมนูอาหารที่นี่ราคาอยู่ที่ประมาณ100 กว่าบาทถึง200 บาทมันไม่ได้แพงโดดนักมองแล้วเป็นเหมือนอาหารแบบธรรมดาอาม่าทำข้อสำคัญคือทุกอย่างทำด้วยตัวเองไม่ว่าเป็นลูกชิ้นตีด้วยมือเองอะไรทุกอย่างนี่หมักหมึกทำเองหมดเลยฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นอาหารเฉพาะของเขาจริงๆครับใครอยากจะกินอาหารแบบโบราณดั้งเดิมฮักก้าลุงกล้าพูดเลยว่ามีน้อยมากในกรุงเทพนับแล้วมือไม่ถึงประมาณ 5-6 5 ล้านไม่เกินไปกว่านี้ไม่เหมือนแบบอาหารสัญชาติอื่นโอ้มีเป็นร้อยแต่นี่มีไม่เกิน 5-6 ล้านจริงๆคิดว่าตอนนี้ให้ลุงรีวิวคือลุงรีวิวครบหมดแล้วเข้ามาดูบรรยากาศแบบนี้คือเจ้าของทำเองก็ค่อยทำก็ค่อยปรุงไปดูในร้านของตัวเองอยู่ตรงนี้แหละสมแล้วกับที่ว่าเป็นอาหารจีนเก่าแก่100 กว่าปีซึ่งเป็นรสชาติที่ว่าหากินได้ไม่ง่ายนะฮะร้านนี้เลยฝากไว้แล้วกันแหลมทองโภชนาอยู่เจริญกรุง 12 ซอยหมาเก่งครับแล้วเดี๋ยวลุงกินเสร็จแล้วขอไปทำจิตใจนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโชคขอลาภขอพรอยู่ข้างบนดาดฟ้านี่เองคือเป็นศาลเจ้าแม่อาม่ามาเก่งงั้นเดี๋ยวเราตามลงไปสักการะกันครับ บรรยากาศข้างบนนี่คือเป็นดาดฟ้าของตึกแถวในซอยม้าเก่งซึ่งเป็นที่ประทับขององค์เจ้าแม่ทับทิมครับบอกเลยองค์เจ้าแม่ทับทิมท่านเนี่ยจะประทับอยู่ทั่วประเทศไทยแต่ท่านจะให้พรกับพวกที่อยู่ใกล้ทะเล ให้พรมีความสุข ซึ่งสรุปก็คือเป็นองค์เทพที่คุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขขอโชคลาภขอพ้นทุกข์แล้วก็ต้องอยู่ที่ตัวจิตใจเราด้วยว่าเราจะทำยังไงครับโอเคงั้นเดี๋ยวนี้ก็คลิปนี้ก็จบลงด้วยที่นี่ครับอาหารจีนแคะฮากกาที่อร่อยที่สุดสำหรับมื้อนี้ของลุงอีกร้านหนึ่งอย่าลืมคลิปหน้าลุงจะไปไหนไปกินอะไรติดตามลุงมาคลิปนี้ bye bye เรามาขอพรไปด้วยกันครับ